อันนี้ก็คือการนำขี้วัว ที่จะมาเป็น bedding หรือเป็นอาหารไส้เดือนเนี่ยเอามาแช่น้ำ พอแช่น้ำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาคน หรือ กดให้เขาจมน้ำ เพื่อให้เขาซับน้ำ เข้าไปอยู่ใน ขี้วัว อันนี้ก็สามารถที่จะ เอาไปปล่อยตัวไส้เดือนได้เป็น bedding หรือเป็นอาหารให้กับไส้เดือนได้แล้ว นิ่มกำลังดี เหมาะกับ ไส้เดือนที่เขาจะกิน เขาจะกินง่ายขึ้นอ่ะว่าง่ายๆเถอะ ถ้าแข็งเขาก็จะกินลำบาก นี่แช่มา ประมาณ หก หนึ่งสัปดาห์แล้วประมาณหกวัน เจ็ดวันก็ หนึ่งสัปดาห์แล้ว พร้อมปล่อยจริงๆมันพร้อมปล่อยตั้งแต่อ่าสี่สี่คืนแล้วนะ สี่วันสี่คืนเนี่ย พร้อมปล่อยละเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็สามารถปล่อยตัว ไส้เดือนได้ละเอาไปปล่อยตัวไส้เดือนเป็น bedding ให้ไส้เดือน เป็นอาหารให้กับไส้เดือนได้ bedding หรืออาหารให้กับไส้เดือนได้ อันนี้ได้ละ พร้อมปล่อย